คือคือ
กับแชมป์เขาเขาบอกเขาให้กำลังใจเรา
แชมป์คือเป็นตัวแบบดึงสติเลยอ่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่าเขาคือมีประสบการณ์ด้านการขึ้นลงขึ้นศาลมา
อ๋อ
แล้วเขาก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ติดต่อทนายให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ เป็นเป็นคนที่ไม่ซ้ำเติมอ่ะ
เออ
มาช่วยฮิวมาช่วย
เออ support support
มามาวางระบบให้เรา
มาช่วยวางระบบ
อืมเพราะอะไรเขาก็บอกว่าเราเจอเรื่องสุนัขก่อนแล้วก็มาเรื่องนี้สองอาทิตย์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
ก็จริงๆไม่ไม่ใช่แค่จิตใจค่ะ คือจิตใจเราอะก็ต้องฮีลด้วยตัวเราเองด้วยแหละ แต่เขาก็พยายามเหมือนเรียกสติกลับมาว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าโชคดีในช่วงเวลานี้ที่มีเขา
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มันมันต้อง
ก็ยังมีแชมป์
ยังมีแชมป์
มีอะไรมาทดแทน
หรือเพราะมีแชมป์ดวงเลยตก
อ้าว
แป๊บนึงหน้าข่าวเปลี่ยนอีกแล้ว
คดีพลิกไปเลยเหรอ
คดีพลิกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อต feel ช็อต
เออ
คดีพลิก
feel ช็อต feel
ก็ก็ก็ดีที่มีคนแบบคนรอบข้างแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถือว่าต่อให้จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรืออะไรอ่ะ คือถ้ามีคนดีๆไว้รอบตัวก็ดี
อ่าเราไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นอย่าง
แต่คนนี้เป็นแฟน
ให้โอกาสเป็น
อื่นหรอ
ไหมคะแต่คนนี้
อย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่เพื่อน
อ่าเขาเรื่องความ
คน
พี่น้องเนี่ย
รักเต็มๆเราถามจริงๆเลย
คนนี้เป็นแฟนไหมคะ
เออเพราะเขาบอกว่าเขาอยากพยายามจะจีบให้เป็นแฟนให้ได้
ก็ยังรอดูความพยายามของเขาอยู่
โอ้
ต้องพยายามแค่ไหน
ตั้งตั้งเป้าไว้ตรงตั้งเป้าไว้นานไว้ไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องพยายามแค่ไหนเหรอ
ไม่คือไม่มีไม่โหมันกำหนดไม่ได้หรอกว่ามันจะต้องไปอีกนานแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ก็คือปล่อยให้แบบ ก็เป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้กำหนดว่าอืมอีกเดือนอีกสองเดือนหรือ
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
แชมป์ฝากถามว่าผมต้องเหนื่อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่
ไหนวะ
นี่ไงแชมป์มาบอกแล้วว่า
แชมป์อยู่ข้างหลัง
สวยจังเลยครับนี่
อะไร
กับความรู้จักกันพี่มี่กับแชมป์
ต้องค่ะ
เอาฝั่งนู้นกัน
ประมาณกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับกับความรู้จักกัน
เอาจริงๆเลยใช่ปะ
เออ
ปีกว่าค่ะ
เอา
แล้วเขารู้ไหมว่าตอนไหนที่เขาจีบเรา
ก็รู้รู้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ
โอ้เขาเขาแสดงยังไงเขาแสดงยังไง
คือคือเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
เอาง่ายๆ คือวงโคจรไม่น่าจะโคจรเข้ามาอยู่ในรอบชีวิตเราได้อะแต่อยู่ดีมีคนเนี้ยโผล่มาอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าไม่พยายาม
อ้าวแต่ด้วยความที่เขาเล่นกีฬาเหมือนเราไงเขาอาจจะรู้สึกว่ามาเล่นอันนี้หรือเปล่าก็เลยเจอกัน
ก็ดูเขาก็คงอ่ะอ๋อรู้แล้วว่าต้องเข้าทางนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรารู้ทันเหรอเนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วพอเรารู้งี้เราทำตัว
คือเหมือนเขาตั้งใจเข้ามาเขารู้สึกได้ว่าเขาตั้งใจเข้ามา
คือจริงๆไม่ได้แบบว่าตั้งใจบุกแบบบุกเลยหรืออะไร
อ่า
คือตอนแรกก็คือเป็นเป็นเพื่อนกันปกติเนี่ยแหละค่ะ ใช่ใช่
อะไรที่มันทำรู้สึกว่าเขาต้องจีบเราแน่นอน
ความสวยของเรา
เออ
ให้แซมมี่ฝากไทยซูเปอร์โมเดลเลย
เลิศ
ความสวยโอเค
จริง
อ่ะเราก็ต้องมั่นใจตรงนี้เออ
ฝากเลยปะ เออ
ไม่คือตอนแรกอะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้
โอ้
แต่พอเขาพูดออกข่าวแบบนั้นว่า เอ้ยก็สวยอยู่ว่ะ
ก็สวยอยู่แต่เราเราได้ดูที่เขาสัมภาษณ์สองครั้งสามครั้งที่ผ่านมานะ
ก็สวยอยู่ ดูค่ะ เขาส่งข่าวตัวเองมาให้หนู
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเป็นการ
ทำไมเราไม่เห็น
เราติดเราติดตรงไหนบ้างกับคำตอบของเขา
ส่ง เออส่ง port ส่ง port ให้ดู
ไม่ได้ติดตรงไหนก็เออน่าเอ็นดู เวลาตอบก็แบบเออน่าเอ็นดู
เออ
แล้วเขา
ดี
เออ
สเปคเราไหม
ไม่มีสเปคแล้วอะตอนเนี้ยแต่ถ้าถามว่าไลฟ์สไตล์ใกล้กันไหมก็ใกล้ค่ะ
เออ แล้วถามว่าเป็นคนคนเนี้ยใช่ใช่สำหรับเราไหม
ยากอีกละ
เอ้ย
ความน่าจะเป็น
เออ
ความน่าจะเป็นมีความเป็นไปได้
โอ้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็กำลัง loading อยู่ใกล้จะเต็มแล้ว
เธอก็มีใจเขาแหละ
แสดงว่า moment ที่ผ่านมาช่วงสองอาทิตย์เนี่ย
เออเธอก็ไม่ธรรมดา
ก็คือเป็นสัญญาณบอกอะใช่ไหม
อะไรนะคะ
ช่วง moment สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เป็นสัญญาณบอกว่าทั้งเป็นรูปกลุ่มและรูปคู่ที่เป็นคลิปอวยพรนู่นนี่นั่นเนี่ย
เออ
มันไม่ มันไม่มีทางปฏิเสธได้แล้วค่ะ
โอ้
อ่าแสดงแสดงว่าน้ำหยดลงหินหินเริ่มจะอ่อนและใจอ่อนละ
ย ก่อนแล้วแหละ
กร่อนกร่อน
ก่อนเลย
อืม
ก่อนแล้วแหละ
นอกจากเขาเป็นที่ปรึกษาแล้วอะไรที่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าศึกษา
อืมเขามีความเป็นผู้นำในตัวสูง
อืม
เออ
ค่ะแล้วก็ เออเหมือนในหลาย ๆ เหมือนเปิดโลกเราในหลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย ในทัศนคติความคิดหรืออะไรแบบเนี้ยเออ เราก็แบบ เออ น่าจะ น่าจะพึ่งพา แล้วก็เวลาเราล้มเหมือนมีคนประคอง
เอ้
มีเลยดิ
ย เหมือน
มี
ไม่
มี
เหมือนเธอเหมือนเธอมาขิงให้พวกฉันฟัง
รองรับเลย
แป๊บนึง
อ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ละครเรื่องนี้ออนช่องไหนเนี่ย
เหมือนไม่ได้มาเล่าเหมือนมาอวด
พี่มี่ เพื่อนเพื่อนช่วยสแกนไหมคะเพื่อนเพื่อนอย่างแม่หมอเอง
เออ
หรือว่าไปดูกับแม่หมอไหมว่า
อะไรอย่างเงี้ยช่วยสแกนไหมไหม ต้องเป็นคนนี้คนนี้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ได้ไหมหรือคนนี้เขาแบบ match กับเราไหม
ถามแม่หมอดีกว่าว่า
เออ
เอาคนนี้เข้ามาในชีวิตเรายัง
ว้า
เอ
ว
เขาเป็นคน
อ
แม่หมอเป็นแม่
จัดจัดหาเหรอ
แสดงว่าแม่หมอจัดมาให้จัดสรรมาเห
สื่อ
แม่หมอคือคนกล
รอ
อ๋
าง
โอ้
ที่รู้จัก
อ
ย
ทั้งสอง
อ่า
อ่า
อ่
ฝ่าย
ฮะ
อ่า
าเขาคง
ค่ะใช่
แล้วเขาเป็นคนเอามาไอ้เขาคนมาทำให้เขารู้จักเหรอ
เช็คดวงเช็คดวงมาแล้วล่ะ
แม่เชียร์ไหมแม่เชียร์ไหมคนนี้
อ๋อดอกยังแม่หมออยู่เลย
เออแม่หมอไงแม่หมอแม่หมอ
ไม่ต้อง
แม่หมอ
แม่หมอเชียร์ไหมแม่ต้องเออ
แม่หมอเชียร์ไหม แม่หมอแม่หมอ support ค่ะ
อ่า
แล้วเขาเช็คดวงเราสองคนมาว่า
อ่า
match กันไหม
อันนี้ฝากถามหน่อย
อ่า
เออ
เราไม่แอบไปเช็คเองล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้าเดี๋ยวไปเช็คดวงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดต
เออไปซะเพราะ
กดดันไหมหรือว่า
กดดัน จริง ๆ อ่ะ ไม่ได้กดดันเรื่องความสัมพันธ์นะ กดดันว่าเราจะต้องตอบคำถามยังไง
เอออุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้คำถามมันมีอย่างเดียวคือรับเป็นแฟนเมื่อไหร่ก่อนสิ้นปีไหมเพราะมันอีกสี่เดือน
ตายแล้วใจใส เออ
เออใช่ลอยกระทงไหม
เผื่อเผื่อจะไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือกดดันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่ากัน
เออพี่แซมมี่คะแต่ว่าเหมือนได้ยินแว่วๆว่าหมอตอกแตกบอกว่าถ้าเกิดว่าคู่นี้คบกันในปีนี้ปีหน้างานจะปังมากเลยนะแล้ว
วาย
จริงเหรอ
เอ้ย
จะเปิด
ยังไง
ครบเลยครบเลย
ปั่น
อุ้ยยังไงล่ะ
เราปั่นหรือเปล่า
เรากลับไปครบเลย
เออ
มาถึง
กลับไปครบ
ยัง
งานอะไร
เลย
ไงล่ะ
ครบปุ๊บงาน
งานแต่ง
งานคู่ใ
ฟังเลย
งานจะปัง
ด
ก็ต้องรอดูว่าเขาว่าขอเมื่อไหร่
มาก
อ่ะอุ้ย
โอ้ย
เอ้าแสดงว่า
เปิดคลิปเปิดคลิปอาทิตย์ที่แล้วมาให้ดู
เออ
เขารอเธอตอบ
งั้นแสดงว่าโหลดงั้นแสดงว่า loading ที่เหลืออยู่นี่คือรอให้เขา
อ๋อเหรอ
เราแค่ขอเหรอ
มาขอ
มีใครอยู่กับฉันบ้าง
โทรหา
มีใครอยู่กับฉัน
ๆโทรหาโทร
โทร
บ้าง
หา
หาแชมป์
เหมือนยิ่งพูดแล้วยิ่งวางยาตัวเองเหมือนกัน
ถ้างานหน้าเขาบอกว่าขอเป็นแฟนผ่านสื่อเราจะโอเคไหม
เออ
เออ
ให้เขาพูดใหม่
เออ
เธอก็ท้าทายระบบเธอท้าทายระบบอยู่
จริง
นานๆจะแบบมีมาให้แบบได้อวดแบบเนี้ย
เออ
ปกติพี่ๆถามหนูมากี่ปีแล้วว่าอืมก็เหมือนเดิมค่ะก็
แห้งใช่ไหมแต่ก่อนแห้ง
รักครอบครัวค่ะ
เออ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  เข้าใจเข้าใจ
ตอนนี้ยอมรับเลยว่า
ใช่ค่ะ
เออ
ก็รอผู้ชายมาขอเนาะ
ใช่ขอเป็นแฟนนะไม่ใช่ขอ
ขอเป็นแฟน
อ่าขอเป็นแฟนขอเป็นแฟนขอเป็นแฟน
แต่ง อ่า
อ่ะแล้วถ้าเขาขอเรา
อ่า
say yes ไหมอ่ะเผื่อถามเผื่อไว้เผื่อยังไม่เจอแซมมี่ อันนี้ตัดลง
ต้องได้เจอสิ
ก็ถึงได้ถามไม่ถาม
เออ
เดี๋ยว
เผื่อไว้
เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยคำตอบเนี้ยเอาไปถามงานหน้า
เออ
อันนี้คืองานหน้าคืองานคู่
เออ
ก็ไม่รู้
ต้องให้แชมป์บอกก่อนว่าต้องให้แชมป์บิวแชมป์โพสไอจีก่อนขอเป็นแฟนผ่านไอจีเลย
ใช่
อืม
เธอได้มีอีเวนต์งานหน้า
เออใช่เพราะนักข่าวบอกว่าอยากเล่นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแคปลำบาก
เนี่ยฉันวางระบบไว้ให้แล้ว
ระบบ
ก็จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวรอไม่แน่ใจว่าแฟนๆอยากเห็นแบบเล่นคู่เซิร์ฟคู่กันหรือเปล่า
อ้าว ขายไปอีกขายไปอีก
ได้ไหม อ่ะถ้าพูดในฝีมือเรื่องเซิร์ฟเราสองคนเรากับเขาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดแบบ อวยตัวเองอ่ะเราก็เราฉันรู้สึกว่าฉันฉันเล่นได้ดีกว่าแต่ถ้าเอาความเป็นจริงเขาเล่นได้ดีกว่า
เออเอาเลย เออ เออ
เอา
เขาเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่เพราะเขาเคยทำเรือใช่ใช่แต่ก็จริงๆแล้วอ่ะคือเส้นทาง
เออ
ความสัมพันธ์เนาะ
อืม
คือมันมันมีความที่เราไปแข่งเซิร์ฟไต้หวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีช่วงที่มันเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นใจกัน
ใช่
เซิร์ฟเอยเซิร์ฟใจ
แต่ไม่รู้ไหมว่าตอนนี้เธอเขินมากเลยอ่ะ
หนูอะไม่เคยยี่สิบปีในวงการเนี่ยไม่เคยเขิน <laughs> เท่าวันนี้เลย
เออ
คิดไหมว่าถ้าสมมุติต้องมายืนคู่กันคู่แบบเนี้ยเคยเคยจินตนาการไหมว่าเอ๊ะยังไงดีอะ
เออ มันจะเขินกว่าเดิมเปล่า
ก็คงต้องไปไปเวแบบเก็บทรง
อ้าว
จริงๆเราอยู่กับเขาเราเก็บทรงมาหรือว่าเราก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
หมายถึงเขินนะคะ
ใช่
เออ
เรามันไม่ได้เขินเราอยู่กับเขาอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยมันสบายใจเงี้ยเหรอเป็นตัวเองได้
ใช่
อ๋อ
คือคือโชคดีที่แบบ ได้เจอคนที่เหมือนเราเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอุ้ยตายแล้ว
อิจฉา
เหมือนกันตรงไหนอ่ะ
เออดู <laughs> ดูทำหน้า อิจฉา
มีคำเรียกแทนกันไหมคะ
เธอ
เธอที่รักหรือ
บี
เต็ง
เบฟเบฟ
เต็งมาหรือยังเต็ง
เตง
เธอเธอ
เธอฉัน
เธอฉันหนูบางทีหนูเรียกไอ้ช้าง
โอ้
เออ
แซมมี่เสียงไหนเวลาเวลาเรียกเสียงไหน
ไอ้ช้าง
เวลไหนคะ เธอ
ไม่ต้องไม่คาดไม่ต้องคาดหวังว่าจะมาหวานนะไม่มีหวานค่ะเวลาอยู่ด้วยกันคือเป็น feel เป็น feel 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 เป็นแมนแมนแมนอะไรเงี้ย
อ่ะ แล้วมันเป็นไอช้างได้เหรอ
ไอ้ช้างนี่มีที่มาไหมคะ
คือ เรียกตามพี่สาวเขาเรียกน้อง
อ๋ออุ้ยกับครอบครัวไปด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ อ่ะโป๊อีกแล้ว
โอ้
เธอตั้งใจ ฉันก็รู้ทันเธอ
เนี่ยเหลืออันเดียวคือแซมมี่รับเป็นแฟนไหมเนี่ยพี่จะไปต่อยอดต่อ
คือนี่คือเนียนๆไปเป็นแบบครอบครัวเลย
อ่า
ใช่
เอ้าไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ปฏิเสธอะไรเลยไม่ปฏิเสธ
ดี
คือคือคือครอบครัวเขาก็น่ารักค่ะใช่
อะไรเลยอ่ะเอาเนี้ย
เออ
แบบอย่างคุณแม่พี่สาวอะไรเงี้ยอย่างที่ช่วงที่หนูโดดคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยก็จะโทรมาแบบเป็นไงบ้างหรืออะไรเงี้ยคือคือ
อืม
เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ mindset ดีทัศนคติดีเหมือนแบบ positive ทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อยากไปเป็นสมาชิกไหมคะ
เออ
กี่กะลัด
น่ารักขนาดนี้
รู้ว่าเป็นอยู่แล้ว
กี่กะลาดดู
อีกอะไร
ข้ามไปเลยเหรอ
โยนถาม
หยอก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 
แป๊บนึงตอนนี้แซมมี่กำลังโดนแก๊งมิจฉาชีพอยู่นะ
ใช่
อีกนี้ก็พี่จะตอบว่าแฟนก็จบแล้วนะ
เหมือนเนี่ยจิตวิทยาจิตวิทยา
โดนหลอก
จบ
โดนหลอก
ทั้งนั้นเลย
การสนทนาแล้วนะ
แต่ก็หลุดเองเยอะนะ
เออ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าถามไปเลยก็จะ
มันเก็บไม่อยู่นะ
ไปแล้วนะ
หลุดหมดแล้วค่ะ
เออมันเก็บไม่อยู่อะนะ
เออ
เออมีอะไรอยากให้พี่ถามอีกไหมเผื่อพี่ตกหล่น
เอางี้เอางี้มีอะไรบอกเขาไหมบอกเขาไหม
เออบอกแซม
เออ
เออมีอะไรบอกเขาไหม
ให้กำลังใจในการที่แบบว่าจีบเพราะตอนนี้เลเวลมันก็แบบมันเพิ่มกราฟขึ้นแล้ว
ใกล้ละเออเราพูดขนาดนี้แล้วเขาหน้าเขาต้องพูดอย่างนี้แล้ว
อ่ะ
โ
ฝากฝากคุณแชมป์นิด
มันต้องพูดสัก
ห
นึงอ่ะคิดว่าพี่ไม่อยู่
หน่อยละ
คือที่ผ่านมาก็ทำดีแล้ว
ไอ้ แต่ดีได้อีก
ทำต่อไป
แต่ก็พยายามทำต่อไปละกัน
แซมมี่ค่ะ